การลงทุนมีหลากหลาย ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่แบบไหนล่ะที่จะคุ้มค่า วันนี้ ttb มีผลิตภัณฑ์ทางเลือกมาให้ศึกษากันค่ะ ตราสารด้อยสิทธิ์คืออะไร ตราสารด้อยสิทธิ์เป็นตราสารที่มีอายุขั้นต่ำ 10 ปี และผู้ออกตราสารมีสิทธิ์เรียกไถ่ถอนก่อนครบกำหนดหลังสิ้นปีที่ 5 เป็นตราสารที่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย ที่สำคัญอัตราดอกเบี้ยคงที่ตลอดอายุของตราสารค่ะ ทำไมต้องเลือกลงทุนกับ ttb ภายหลังการควบรวมกิจการในปี 2564 ttb มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งขึ้น และเป็นธนาคารที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 6 ของประเทศไทย อีกทั้ง ttb ยังได้รับการประกาศจากธนาคารแห่งประเทศไทย ให้เป็นธนาคารพาณิชย์ที่มีความสำคัญต่อระบบภายในประเทศ ปัจจุบัน ttb ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือสูงที่ระดับ AA+ จาก Fitch Ratings ประเทศไทย นอกจากนี้ ttb ยังมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง โดยอัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยง ณ วันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา สูงถึง 20.7% สูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดเกือบ 2 เท่า และสูงเป็นลำดับต้นๆของกลุ่มธนาคาร ด้านผลการดำเนินงาน ttb มีกำไรจากการดำเนินงานก่อนหักสำรองในปี 2566 ปรับตัวดีขึ้น 10.4% มาอยู่ที่ระดับ 40,000 ล้านบาท ttb จึงสามารถส่งผ่านผลประโยชน์กลับคืนสู่ผู้มีส่วนได้เสีย เช่น ช่วยเหลือลูกค้าอย่างต่อเนื่อง สร้างมูลค่าให้แก่ผู้ถือหุ้น เพิ่มผลตอบแทน และสร้างแรงจูงใจให้พนักงาน ร่วมขับเคลื่อนความยั่งยืน ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม ttb มุ่งสู่ธนาคารที่เป็นผู้นำด้านการสร้างชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นให้กับคนไทย หรือ The Bank of Financial Well-being จากการควบรวมสร้างความแข็งแกร่งให้ ttb ต่อยอดพัฒนาโซลูชันทางการเงินที่ตอบโจทย์ลูกค้า ยกระดับประสบการณ์ทางการเงิน ผ่านแอป ttb Touch โดยมุ่งเน้นกลุ่มพนักงานเงินเดือน กลุ่มคนมีรถ กลุ่มคนมีบ้าน ตลอดจนการดำเนินธุรกิจที่ผสานเป็นเนื้อเดียวกัน มุ่งสู่การเป็นธนาคารที่มั่นคงและยั่งยืน ตราสารด้อยสิทธิ์ของ ttb มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาเงินกองทุนของธนาคาร เสริมสร้างความมั่นคงแข็งแกร่งทางการเงิน โดยตราสารได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ระดับ A
ตราสารมีอายุ 10 ปี 3 เดือน ความเสี่ยงของตราสารอยู่ที่ระดับ 7 ให้อัตราผลตอบแทนแบบคงที่ ผู้ลงทุนได้รับดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน และธนาคารสามารถไถ่ถอนตราสาร ณ วันครบรอบ 5 ปี 3 เดือน หรือภายหลังจากที่ได้รับความเห็นชอบจากธนาคารแห่งประเทศไทย
ตราสารด้อยสิทธิ์เปิดขายให้แก่ผู้ลงทุนกลุ่มใด ตราสารด้อยสิทธิ์ของ ttb ในครั้งนี้ เปิดเสนอขายให้แก่ผู้ลงทุนสถาบัน และผู้ลงทุนรายใหญ่ รวมทั้งให้สิทธิพิเศษแก่ผู้ถือตราสารด้อยสิทธิ์ครั้งที่ 1/2562 ทั้งนี้ต้องมีคุณสมบัติความเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ ตามเกณฑ์ที่สำนักงานกลต.กำหนดนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือตราสารด้อยสิทธิ์ครั้งที่ 1/2562 เพียงแจ้งความจำนงในใบจองซื้อให้ธนาคารหักบัญชี ttb แบบอัตโนมัติ เพื่อจองซื้อตราสารในวันที่ 28 มิถุนายน 2567 ความเสี่ยงของตราสารด้อยสิทธิ์คืออะไร ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง สำหรับตราสารด้อยสิทธิ์นั้น ผู้ลงทุนจะได้รับเงินลงทุนคืนเป็นลำดับเกือบสุดท้าย หากเกิดเหตุการณ์ที่ธนาคารไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ และทางการเข้าช่วยเหลือทางการเงินแก่ธนาคาร ผู้ลงทุนอาจต้องร่วมภาระขาดทุน โดยการตัดตราสารเป็นหนี้ศูนย์บางส่วนหรือทั้งจำนวน ลำดับชั้นของผู้มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ก่อน คือเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ ผู้ฝากเงิน และเจ้าหนี้สามัญของธนาคาร จากนั้นจึงเป็นผู้ถือตราสารด้อยสิทธิ์ค่ะ อย่างไรก็ตาม ผู้ถือตราสารด้อยสิทธิ์ยังมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้คืนก่อนผู้ถือหุ้นของธนาคาร จองซื้อและชำระเงินในวันที่ 21 และ 24 ถึงวันที่ 28 มิถุนายน 2567 โดยมีขั้นต่ำ 1 ล้านบาท และทวีคูณครั้งละ 100,000 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ttb ทุกสาขา หรือที่ปรึกษาด้านการเงินและการลงทุนโทร 1428 กดสี่เหลี่ยม 4 การลงทุนในตราสารที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อน มีความแตกต่างจากการลงทุนในหุ้นกู้ทั่วไป ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจถึงลักษณะตราสารด้อยสิทธิ์ เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ttb เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น